ตอนนี้มันคนเด็กแบบลุกๆตัวเร่งเร่ง
ผมล็อกไม่ออกอยู่ตอนนี้ทำไม่เป็น
อ่ะ
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม อ่า ก็มาวันนี้กับ จัดกันรัวๆครับ อันนี้เป็นผมยี่ห้ออะไรนะ ยี่ห้ออะไรนะ
ตาปักเลย
Star Air นะครับยี่ห้อ Star Air นะครับก่อนนู้นครับ น้ำยานะครับ ซื้อใหม่มาเลยนะครับ จัดกิ๊กๆนะครับ ก็ข้างข้างล่างข้างล่างครับข้างล่างช่างครับอ๋อตอนนี้ก็ดับแล้วดับแล้วนะครับ ก็ซ่อมนะครับซ่อมเปลี่ยนแผงนะครับเปลี่ยนแผงเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เปลี่ยนไปแล้วเมื่อกี้พอดี ติดขัดนิดหน่อยนะครับ ตอนเปลี่ยนแผง นะครับ ไม่มีใครช่วยเปลี่ยนแผงผมเลยไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ ก็ไว้รอบหน้านะครับจัดกันยาวๆกับ Star Air นะครับโอ้ยเดี๋ยวสักครู่ นะครับ อยู่ที่สูงนะครับ ถ่ายรูปอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าอยู่ที่สูง นะครับตอนนี้อยู่กับพี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่มของเรานะครับ ช่างฝีมือนะครับคนนี้นะครับ ผ่านมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับคนนี้ เพิ่งได้เห็นได้ได้ข่าวเพิ่งได้ ใบผ่านมาตรฐานนะคนนี้นะ
เพิ่งได้ระดับสาม
ได้ระดับสามครับ ระดับต่ำสุด ก็ปิดวาล์วนะครับ ตอนนี้เปลี่ยน เปลี่ยนแผงแล้วก็ตัวเช็คน้ำยานะครับเวกนะครับ ก็ทำระบบใหม่ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแผงชุดนี้ครับ แผงชุดนี้นะครับ ยกชุดเลยยกชุดเลย เปลี่ยนไปแล้วครับสายไฟอาจจะมั่วหน่อยนะครับ ในช่างเขาก็ทำมาสีไม่ตรงนะครับ อย่าโทษผมนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ก็จัดไปแล้วนะนะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ กับอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ แว็กเสร็จแล้วนะครับแว็กเสร็จแล้วแล้วก็ คลายน้ำยาออกนะครับคลายน้ำยาออก พี่หนุ่มนะครับ พี่หนุ่มเพิ่งผ่านมาตรเพิ่งเพิ่งผ่านมาตรฐานฝีมืองานนะคนนี้นะ นี่ตำรวจไม่จับเลยนะครับ เขาไม่จับแล้วนะครับผ่านมาตรฐานแล้วครับผ่านมาตรฐานแล้ว ครับแล้วเขาเปิดวาล์วก็เปิดโลก่อนนะครับ ไม่ใช่เปิดให้นะครับ เขาเรียนมาแล้ว ผมไม่เถียงครับ เรียนมาแล้วนะครับ เพิ่งผ่านมาตรฐานผมยังไม่ผ่านนะครับ มาตรฐานฝีมืองาน นะครับ ก็ปัจเจปัจเจหกเหลี่ยมถูกๆนะครับ ซื้อจาก อันนี้ซื้อจาก ดี ไอ วาย ครับชุดนี้ครับแนะนำนะแนะนำ ราคาต่ำๆแต่พอใช้ได้ครับเรางาน ไม่รุนแรงนะครับ ก็เวลาขันเกลียวเทคนิคนะครับ ขันจนสุดแล้วก็ถอยกลับไปอีกประมาณครึ่งเกลียวนะครับสำหรับ ขันตัว safe วาล์วนะครับ safe นะครับ ตัววาล์วตัวนี้นะครับ
เปิดแอร์
ขันวาล์วนะครับ แล้วก็เวลาใช้ก็ใช้ safe วาล์วดีกว่านะครับเพราะแรงดันมันสูงนะครับ นะครับ แล้วก็ เครื่องมือก็อย่าให้แพงมากครับ เดี๋ยวจะขาดทุนนะครับ นะครับ เครื่องมือก็อย่าให้แพงมากนะครับ เดี๋ยวเปิดแอร์นะครับดูว่า run โอเคไหมนะครับเอาคลิปแอมมาด้วย จับแอมด้วยเลย อ้าวพี่หลวงนะครับจับแอมด้วยนะครับจับแอมมันก็ นะครับ ขาเข้าคอมนะครับขาเข้าคอม ไม่ได้อีกแขวนไม่ได้เดี๋ยวต้องตัดตัวนี้ออก เอาครีมมาตัดเลย จับแอมไม่ได้ส่วนมากทำมาเขาไม่ให้เราจับแอมนะครับ เวลางานบริการแล้วลำบาก มีไหมครีมได้หมุนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิด จับแอมดูนะครับทำงานไหมแล้วก็ดูเกจนะครับ
ตื้อเลยเครื่องมือ
เอออย่าโดนลาวผมโดนลาว
อืม
คัตเตอร์ก็ไม่โอเคนะครับ
อืม
ดูคัตเตอร์ช่างครับ นะครับใช้จนหมดเลยนะครับ ช่างรวยประมาณนี้ครับเอามาตัดตัดตัด มุนมุนเออมุนเออมุนเออ มุนไงค่าเลยอ่านั่นแหละ จับไหมอ่าครับ วัดแอมไม่ได้ตัวนี้ตัวนี้เพื่อนเพื่อนรู้ไหมว่าว่าทำอะไรครับตัวนี้เป็นฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ป้องกันสัญญาณรบกวนที่ย้อนกลับไปหาแผงนะครับ แล้วก็จับแอมนะครับตั้งแรงสี่สิบแอมป์เพราะว่าตัวนี้มันกินแค่ประมาณกี่แอมป์นะสิบห้าแอมป์หรือเปล่า เพจมันเท่าไหร่ สิบห้าแอมป์นะครับเพจมันแจ้งว่าสิบห้าแอมป์ ยังก่อนยังก่อนเดี๋ยว พัดลม เวลามันสตาร์ทมันจะ ตัวนี้ผมว่าคิดว่าน่าจะไม่มีนะครับ Expand นะไม่ Expand หรือว่า Expansion Valve นะครับตัวหรีได้นะไม่มีนะครับ น่าจะไม่มีหรือว่าอยู่ในคอยเย็นผมก็ไม่ทราบเพราะเพราะว่ารุ่นนี้ผมเพิ่งเพิ่งซ่อมไปนะแต่ถ้าถ้าเป็นไดกินสามหมื่นหกแฝนนะครับมีแน่นอนครับ ตัวนี้มันสามหมื่นหกสามหมื่นกับสี่ร้อย บี ที ยู ตัวนี้นะครับ ของ Star Air นะครับ แผงแยกนะครับทั้งหมดเลยซ่อมง่ายนะครับ เปลี่ยนแผงเลยครับไม่ต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับพวกบอร์ดเอ่อ บอร์ด supply กับบอร์ด driver นะครับอยู่แยกกันเลยนะดูชัดเจนไหมครับ อ่า ก็ซ่อมง่ายนะครับแต่ว่าตอนตอนก่อนหน้านี้พอดีผิดพลาดเรื่องแบต แบตมือถือมันเต็มนะครับผมก็เลยไม่ได้ ถ่ายดูตอนที่เปลี่ยนนะครับ ตอนที่เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ พอดีไอ้ไม่ใช่แบตนะครับไอ้แมมมันเต็มนะครับผมเพิ่งลงผมก็รูปลงในนู้นสองรูปพร้อมๆกันเลยครับ ลงใน คลิปนะครับคลิปผมนะครับในในคลิป YouTube นะครับ เพื่อได้ระบาย เอ่อ memory ออกนะครับพอดีตัวแต่ผม ขี้ร้ายนะครับขี้ร้ายนะครับ เมมอ่อนเมมน้อยนะครับ ก็ตอนนี้เปิดเครื่องแล้วนะครับมีเสียงเอ่อรีเลย์ดังต๊อกแต๊กแล้วครับต๊อกแต๊กแล้วนะครับ ก็นี่ครับพัดลมมันจะมันจะเช็คก่อนนะครับมันเช็คก่อนว่ามอเตอร์พัดลมโอเคไหมนะครับ เสร็จก็หมุนนะครับหมุน ก็บางครั้งก็ต้องระวังด้วยนะครับมันจะไปชนข้างๆนะครับ นะครับตอนนี้วิ่งแล้วนะครับ แอมขึ้นแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ แอมขึ้นแล้วเดี๋ยวดูลากยาวประมาณสิบห้านาทีโอเคไหมนะครับ น้ำยาลงหรือยังนะครับ น้ำยาลงหรือยัง น้ำยาทำไมไม่ลงเจ้า เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมมึนเลยทีนี้ ได้ไหม เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม พอพัดลมวิ่งนะครับ เดินแล้วตัดนะครับผม เออเดี๋ยวต้องเช็คสายสัญญาณนะครับเดี๋ยวเช็คอุปกรณ์ตัวอื่นก่อนผมว่าเป็นที่ตัวอื่นแล้ว ชุดสายสัญญาณนะครับ ผิดพลาดหรือเปล่านะครับเดี๋ยว ก็ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับก็ให้มาเพื่อนๆมาดูตอนสตาร์ทนะครับ ก็คือนี้ฟ้อง error code อี โอ นะครับผม อี โอ นะครับก็คือเป็นฟ้องว่าระบบ safe อ่า protect นะครับ protect เอ่อ ของภาค driver นะครับ เพี้ยนนะครับเดี๋ยวผมค่อยตรวจเช็คอีกทีนึงครับผมก็ ทำคลิปให้เพื่อนดูพอเบื้องต้นประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณที่เห็นนะครับผม ก็พอเป็นแนวทางสำหรับช่างมือใหม่นะครับช่างมือเก่าไม่ต้องดูนะครับดูก็ไม่มีประโยชน์นะครับผมโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ